สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพี่นภาพรครับ พี่นภาพรครับเล่าความฝันให้ผมฟัง ใครยังจำได้ไหมครับ พี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งครับ บอกว่าให้ช่วยเหมาลอตเตอรี่ให้หน่อย พี่นภาพรแล้วก็เกรงใจอยากช่วยยาย สงสารยายเพราะยายเราเมื่อยไปขายบ่ได้แล้ว แล้วก็เลขมันใกล้ออกแล้ว ที่ไหนได้ครับลอตเตอรี่เต็มแผงเลยครับ ซึ่งมีจำนวน 1,000 ใบ แล้วทั้งแผงครับ มีแค่เลขตัวเดียวเม็ดเดียวครับ คือเลข 93 พี่นภาพรครับ เหมาลอตเตอรี่ 1000 ใบ คือเลข 93 ตัวเดียว ซึ่งมันออกเลข 593 มื้อนี้พี่นภาพรเพิ่นฝัน เพิ่นมาฝันว่าเพิ่นเนี่ยได้ไปทำบุญ แล้วตัวเองได้ไปกราบไหว้องค์ปู่พญานาค แล้วตัวเองอยากเสี่ยงโชคเลยอธิษฐานต่อหน้าปู่พญานาคว่า ขอให้บุญบารมีที่ว่าลูกพอมีดลบันดาลให้ลูกเสี่ยงโชค ได้ออกมาตรงๆด้วยเถิดเพิ่นว่าในความฝัน แล้วพี่นภาพรแกก็เอามือครับล้วงไปในลูกบอลแล้วก็จับขึ้นมาครับ พี่นภาพรครับจับไข่ขึ้นมาจับลูกบอลขึ้นมาครับ เป็นตัวเลข แกจับขึ้นมารอบละ1ลูก รอบแรกที่พี่นภาพรครับจับได้ก็คือเลข 70 รอบที่2พี่นภาพรก็วางลูกบอลลงแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จับอีกรอบหนึ่งครับ คือ 03 รอบที่3ครับ พี่นภาพรก็ล้วงอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายคือเลข 63 จับลูกบอลทั้ง3รอบได้เลข 70 03 และก็ 63 นี่คือตัวเลขที่พี่นภาพรแกฝัน และก็จับเลขบอลในต่อหน้าองค์ปู่พญานาค <coughs> ผมถามเลยว่า องค์ปู่พญานาคในความฝันเนี่ย คือองค์ปู่อะไรครับเราก็บอกว่าเราบ่ฮู้แต่ว่าเป็นปู่พญานาคก็เห็นบ่มีคนก็เลยย่างเข้าไปไหว้ไปกราบแล้วก็อธิษฐานแล้วก็จับลูกบอลแค่นั้นเอง 70 03 63 แกจำได้ประมาณนี้ครับเงือแต่ว่างวดก่อนน่ะเหมาลอตเตอรี่ 1000 ใบคือ 93 มันมาออกงวดนี้ครับ เม็ดเดียวตัวเดียวหางเดียวคือ 93 แต่งวดเนี่ยจับทีละลูก 70 03 63 หรือว่าเลขมันจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเนาะเลขมันจะอยู่ในนี้ไหม ก็ลองมึงครับงวดเมื่อกี้มันออก93ไปแล้วงวดนี้อาจจะออก63ก็ได้ ก็บ่แน่ แล้วผมถามว่า เลข2ตัวเนี่ยมันจะเป็นเลขบนหรือเลขล่าง พี่นภพรครับแกก็ตอบว่าบ่ฮู้ ไม่รู้เหมือนกันขนาดงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ฝันได้93ซื้อลอตเตอรี่1000ใบมันยังออกเป็นเลขบนเลย บ่แน่ไดถ้าหากว่าเรื่องจริงเราซื้อลอตเตอรี่ท้าย93ไว้ มันอาจจะออกเลข530 593รางวัลที่1ก็ได้ครับ งวดนี้ก็ลองเบิ่งลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปเบิ่งครับทั้ง70 03 63อาจจะเป็นเลข3ตัวตรงๆอยู่ในนี้ก็ได้อาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้หรืออาจจะเป็นเลข2ตัว ท้ายก็ได้ นะครับ ผมเลยถามว่า แล้วเลข3ตัวนี่พี่มักตัวไหน พี่นภพรครับแกก็เลยบอกว่าถามว่าเป็นเลข3ตัวนะ ข่อยก็สิขอจับ เอาเลขที่ว่าข่อยจับลูกบอลมาละเอาใส่ แกบอกว่า แกเป็นผู้หญิง แกบอกว่าแกใช้มือ ล้วงเข้าไป แกเลยบอก563บ่ ใช้มือจับไง ใช้มือจับ แล้วก็แกว่า903บ่ อันนี้คือความคิดของพี่นภาพรนะครับแล้วแต่คนชอบอาจจะเป็น903 503หรือ6 563 703 063ก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ครับเลขมันมีแค่3หางก็คือ70 03และก็63นี่คือตัวเลขที่ว่าพี่นภาพรแกจับใน ลูกบอล ทางว่าจับเลขตัวเดียว มันอาจจะบ่มากก็ได้ตัวนี้อาจจะมาถ้าบนทั้งล่างก็ได้อย่างเช่นว่า63เนี่ยอาจจะเป็นเลขบนก็ได้70เนี่ยอาจจะเป็นเลขล่างก็ได้ หรือ6หรือ03เนี่ยอาจจะเป็นรางวัลที่2ข้างเคียงก็ได้ ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปบ้างครับอาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้คือ แกก็ฝันแม่นเนาะแม่นเกินลอตเตอรี่1000ใบคือ93แสดงว่าสิ่งที่แกบอกครับมันอาจจะเป็นรางวัลที่1อยู่ในนั้นก็ได้เราก็เลยบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เห็นไหมครับอาจจะได้เป็นรางวัลที่1งวดนี้ พี่นภาพรแกก็บอกให้ผมนะบอกให้ผมซื้อไว้นะไอ้70 03 63เนี่ยแกก็บอกให้ผมซื้อไว้ลองมือเด้อน้องหลาแล้วว่า <coughs> แล้วว่าลองมือไว้เด้อกบหน้าน้องหลา เพื่ออาจจะได้โชคอะไรแกพูดกับผมนะบอกภาษาอีสานแหละเพราะว่าแกเป็นคนอุบล แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพครับ แกก็บอกว่าให้ผมเนี่ยซื้อไว้เลย70 03กับ63ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ผมก็เลยว่า มันมีตัวใดที่ว่าตรงกับเลขตรงงวดผมบ่น้อ <laughs> เลขตรงงวดผมนะมัน695เนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วมันมีตัวใดตรงกันบอกว่า แต่ว่าผมซื้อนะ ไอ้963นี่ผมก็ซื้อนะ นี่ว่าเลขของเราเขามี63หรืองวดนี้ไม่แน่มันอาจจะมา963ก็ได้965มันดังหลาย ต่องวดผมเนี่ย965มันดังจนบ่ออกครับ มันก็อาจจะเป็นออก963ก็ได้ ตามที่ว่าพี่นภาพรแกบอกครับแต่ลองพิจารณาเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ความฝันไม่รู้ได้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกพี่นภาพรก็ตอบไม่ได้ครับผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่แล้วก็บอกว่า ลองซื้อไว้ในเรื่องน้องหลา เผื่อมันจะมา แต่ว่าพี่นภาพรครับแกก็เป็นคนที่ว่าชอบเล่นเลข3ตัวเหมือนกันนะ เมื่อกี้เราก็ไม่ได้บอกเลขวงในมาดอกทำไมรู้ไหมผมบอกครับ พี่นภาพรครับแก เอาเลขวงในมาให้ทุกคนได้ดูเพื่อเปรียบเทียบเนี่ย มันออกย้อนหลังทุกงวดเลย มันออกย้อนหลังทุกงวดเลยสมมติว่า แกเนี่ยแกเคยให้นะ593ครับ พี่นภาพรแกเคยให้593แต่ว่ามันมาไม่ตรงงวด เห็นไหมครับสุดท้ายมันก็มาออกย้อนหลัง ทั้งพี่นภาพรทั้งเฮียตี ต่างมาหลายๆลองสังเกตเบิ่งเลยครับ พอให้ตรงงวดเนี่ยมันไม่ออก ถัดไปมันออกตามหลัง เหมือนกับว่าเขาให้เฮาเบิ่งเลขแล้วก็เขาไม่ให้ออกใช่นะครับแสดงว่าให้ทุกคนน่ะลองซื้อย้อนหลังมันอาจจะออกงวดนั้นก็ได้ มื้อนี้ครับ เลขลับไม่ใช่เลขลับสิเลขของพี่นภาพร เลขฝันของแกครับลอตเตอรี่1000ใบ93งวดนี้ครับฝันว่าได้ ขอเลขต่อหน้าองค์ปู่พญานาคอาจจะมาก็ได้งวดนี้ครับ70 03แล้วก็63ซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อน้องลากบหน้าผมก็จะไปหาซื้อไว้ครับ ออกไม่ออกไม่รู้ครับอาจจะออกเลขของเราก็ได้เด้นะครับเนาะขอให้ทุกครับช่วยนี้กันหมาน และก็ให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะมาโชคใหญ่ก็ได้ขอบคุณพี่นภาพรและก็ขอบคุณทุกคนครับผม